ในบางครั้งก็อยากจะย้อนเวลากลับไปแก้สิ่งที่มันผิดพลาดในอดีตอยากจะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแต่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราแก้ไขและผลตอบรับมันเนี่ยจะออกมาเป็นในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกกับคุณสามีแล้วก็น้องสาวคุณสามีกำลังนั่งจิบกาแฟแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับระหว่างนั้นน้องสาวคุณสามีก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของพี่ทั้งสองคนนี่พอนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็อมยิ้มเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากจะเชื่อว่าคุณน้องสาวสามีเนี่ยจะจำวันครบรอบได้ทางด้านคุณน้องสาวก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าพรุ่งนี้จัดฉลองหนักๆเลยนะทำกับข้าวเยอะๆเลยทางด้านนางเอกของเราก็ได้บอกว่าได้สิเดี๋ยวพี่จะทำให้เต็มที่เลยนะเธอจะกินไหวหรือเปล่าทางด้านคุณน้องสาวสามีก็เลยได้บอกว่าหนูไหวอยู่แล้วจากนั้นเธอเองเนี่ยก็หยิบกล่องบางอย่างขึ้นมานั่นเลยครับเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานนางเอกของเราพอรับไปเธอเองก็ได้ขอบคุณแล้วก็รีบแกะของขวัญดูเปิดออกมาจ้าเอเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ชอบตุ๊กตาอยู่แล้วนะครับเธอเองก็เลยได้ขอบคุณน้องสาวคุณสามีไปตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนางเอกกับคุณสามีก็ฉลองกันสองคนเบาๆก่อนวันครบรอบแต่งงานนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนจะเบาไปทางคุณสามีก็เลยได้บอกนางเอกของเราว่าไปเอาเครื่องดื่มมาเพิ่มหน่อยนะครับทางนางเอกของเราเนี่ยก็ตามใจเพราะว่านานๆทีคุณสามีจะได้ดื่มเธอเองก็เลยบอกคุณสามีนั่งรอแป๊บหนึ่งจากนั้นนางเอกของเราก็เลยรีบออกไปเอาเครื่องดื่มนะครับแต่ว่าระหว่างที่นางเอกของเราเดินออกมาเอาเครื่องดื่มนะครับก็มีคนแอบเดินเข้ามาในบ้านด้วยนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็มาเอาเครื่องดื่มเรียบร้อยแต่เธอเองก็เห็นคนเปิดไฟนั่นเลยครับเป็นน้องสาวคุณสามีนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าวันนี้ทำไมนอนดึกจังน้องสาวคุณสามีก็เลยได้บอกไปนะครับว่าพรุ่งนี้หนูมีสอบค่ะหนูก็เลยทบทวนนิดนึงนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าอย่านอนให้มันดึกมากนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีสมาธิหลังจากพูดเสร็จนางเอกของเราก็เลยรีบเดินกลับไปหาคุณสามีนะครับเช้าวันต่อมานางเอกกับคุณสามีก็ตื่นนอนเรียบร้อยนี่ครับแต่ว่าวันนี้มีข่าวไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เพราะว่ามีนักโทษแหกคุกออกมา2คนทางด้านนางเอกของเราก็ตกใจนะครับแต่ว่าคุณสามีก็ได้บอกว่าเดี๋ยวตำรวจเขาก็จับได้เราไปกินข้าวกันดีกว่าจากนั้นทางด้านคุณสามีก็เลยออกไปอาบน้ำส่วนนางเอกของเราก็มาตามน้องสาวคุณสามีนี่ครับแต่ว่าเธอเองก็ตะโกนบอกนางเอกว่าไม่ค่อยสบายให้พี่สองคนกินก่อนได้เลยจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินกลับมากินข้าวกับคุณสามีนะครับทางการคุณสามีเนี่ยก็ได้บอกนางเอกของเราว่าวันนี้ผมจะกลับให้มันเร็วนะครับเย็นนี้จะได้ฉลองกันจากนั้นทางด้านคุณสามีก็เลยขอตัวออกไปทำงานนางเอกของเราก็เลยออกมายืนส่งนะครับพอส่งคุณสามีเสร็จนางเอกของเราก็มาทำงานบ้านต่อแต่ว่าเธอเองก็แอบดูเวลาเหมือนว่าน้องสาวเนี่ยก็ใกล้จะได้เวลาสอบแล้วเธอเองก็เลยรีบเดินมาตามน้องสาวนะครับแต่พอมาถึงก็ได้ยินเสียงน้องสาวตะโกนบอกว่าพี่ช่วยด้วยนางเอกของเราก็ตกใจเลยนะครับเธอเองก็เลยรีบเปิดประตูออกมาจ้าเอ๋นั่นเลยครับเป็นสองคนร้ายที่แหกคุกเข้ามาเปิดอันติใส่น้องสาวคุณสามี นางเอกของเราก็ทำอะไรไม่ถูกนี่ครับทางด้านคนร้ายสองคนก็วิ่งเข้ามาหาเปิดอันติใส่นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่พอกินเวลาไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหานางเอกที่บ้านทางด้านคนร้ายก็เลยจับน้องสาวไว้นี่ครับให้นางเอกของเราออกไปบอกตำรวจว่าในบ้านไม่มีใครนางเอกของเราก็จำใจตามๆนะครับเธอเองก็เลยมาบอกคุณตำรวจเหมือนที่สองคนนั้นบอกไว้นะครับจากนั้นทางด้านคุณตำรวจเนี่ยก็เลยได้ขอตัวกลับบ้านนางเอกของเราก็เลยเดินกลับเข้ามานั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาไปได้สักพักใหญ่สามีนางเอกของเราก็กลับมาถึงบ้านนะครับพอเปิดประตูเข้ามาสองคนร้ายก็ได้จัดการสามีนางเอกของเรานะครับหลังจากสามีนางเอกของเราโดนคนร้ายจัดการนะครับสองคนร้ายเนี่ยก็รีบหนีนางเอกของเราก็เลยโทรแจ้งคุณตำรวจนะครับทางด้านคุณตำรวจก็ได้ขอโทษนางเอกของเรากับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้สัญญาว่าจะตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่รู้สึกดีนะครับเพราะว่าคุณสามีของเธอเนี่ยก็ได้เสียไปแล้วนั่นเองจากนั้นทางด้านคุณตำรวจก็เลยขอตัวกลับบ้านนะครับหลังจากคุณตำรวจกลับไปเรียบร้อยนางเอกของเราเนี่ยก็มานั่งเศร้าเสียใจแล้วระหว่างที่เศร้าอยู่นางเอกของเราก็มองหน้าตุ๊กตาแล้วก็ได้บ่นให้กับตุ๊กตาว่าต่อไปฉันจะทำยังไงหลังจากนั่งบ่นกับตุ๊กตาได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เริ่มรู้สึกง่วงนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยนอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็ตื่นนอนเรียบร้อยคุณสามีก็นอนอยู่ข้างๆนะครับแล้วข่าวในวิทยุเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับนางเอกของเราก็เลยนั่งคิดอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับเธอเองก็เลยมั่นใจนะครับว่าน่าจะย้อนเวลากลับมานางเอกของเราก็เลยรีบบอกคุณสามีว่าวันนี้ไม่ต้องไปทำงานนะจากนั้นเธอเองก็รีบจับโทรศัพท์โทรหาคุณตำรวจนะครับแล้วสักพักหนึ่งทางด้านคุณตำรวจสองคนเนี่ยก็ได้มาถึงเรียบร้อยนางเอกกับคุณสามีก็เดินอยู่ข้างๆนะครับจากนั้นคุณตำรวจก็เข้าไปที่ห้องน้องสาวแต่ว่าทางคนร้ายเนี่ยก็ได้จัดการน้องสาวคุณสามีไปนะครับซึ่งนางเอกของเราก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าช่วยคนหนึ่งได้ต้องเสียอีกคนหนึ่งไปนางเอกของเราก็เลยอยากจะแก้ไขใหม่นะครับเธอเองก็เลยมาขอร้องกับตุ๊กตาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วนางเอกของเราก็ได้นอนหลับฝันดีตื่นมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันเก่านางเอกของเราก็ทำตัวปกติเลยนะครับนั่งกินข้าวกับคุณสามีจากนั้นก็ออกไปส่งพอส่งคุณสามีเสร็จนะครับนางเอกของเราก็รีบไปที่ห้องน้องสาวคุณสามีแล้วก็ได้จ้าเอกกับทางคนร้ายแต่ว่าวันนี้นางเอกของเราก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางคนร้ายนะครับซึ่งคนร้ายสองคนเนี่ยก็ได้ตอบตกลงรับคำนางเอกแต่ว่าพวกมันก็มีเงื่อนไขให้นางเอกของเรานะครับว่านางเอกของเราเนี่ยจะต้องทำเวลาให้ได้ตามที่มันกำหนดไม่อย่างนั้นมันเองจะจัดการน้องสาวคุณสามีซึ่งนางเอกของเราก็ได้ตอบตกลงตามคำที่มันขอนะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าระหว่างที่กินเวลาอยู่ทางด้านคุณสามีนางเอกของเราก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับจนทำให้นางเอกของเราเนี่ยก็ไม่สามารถทำเวลาตามที่มันกำหนดได้ทางด้านคนร้ายก็เลยได้จัดการคุณสามีแล้วก็น้องสาวสามีนางเอกของเราไปนะครับส่วนทางด้านนางเอกของเราก็ไม่ยอมแพ้นะครับเธอเองเนี่ยก็มาขอร้องตุ๊กตาอีกครั้งซึ่งทางด้านตุ๊กตาเนี่ยก็ย้อนเวลาให้นางเอกของเราเหมือนเดิมนะครับพอเธอตื่นมานางเอกของเราก็ไปทำกับข้าวแล้วก็กินข้าวคุณสามีเหมือนเดิมจากนั้นก็ออกไปส่งคุณสามีแล้วนางเอกของเราก็รีบเข้ามาหาคนร้ายนะครับพอมาถึงนางเอกของเราก็ยื่นข้อเสนอให้เหมือนเดิมนะครับทางคนร้ายก็ยื่นข้อเสนอเหมือนเดิมเช่นกันนะครับก็คือให้นางเอกของเราทำเวลาให้ได้ ซึ่งวันนี้นางเอกของเราตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวมาดีมากนะครับเธอเองก็เลยได้เปิดอันติใส่นั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าระหว่างที่กินเวลาอยู่ทางด้านคุณสามีก็กลับมาเวลาเดิมนะครับแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่สนใจนี่ครับเปิดอันติใส่คนร้ายเหมือนเดิมจนวันนี้เธอเองก็สามารถทำเวลาได้คนร้ายสองคนก็เลยได้ชมนางเอกของเรานะครับว่าคุณเนี่ยเก่งมากเลยนะครับพวกเราสองคนจะไว้ชีวิตเขาจากนั้นมันสองคนก็เลยรีบเดินออกไปนางเอกของเราก็รีบเดินมาหาคุณสามีกับน้องสาวนะครับแต่ว่าคุณสามีกับน้องสาวเนี่ยก็ไม่คุยด้วยตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็ตื่นนอนมาคนเดียวนะครับนั่นเลยครับคุณสามีกับน้องสาวเห็นสิ่งที่นางเอกของเราทำเมื่อวานทั้งสองคนรับไม่ได้นะครับก็เลยได้เก็บข้าวของออกไปแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ